ป้าเจ้าเจ้าแห้งอีดีเจ้าพ่อแม่นพ่อแม่นเพิ่นเฮ็ด
ว่ามันเห็นบ่บาดนี้มันมามันมาเป็นช่วงๆเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว
บ่พ่อเพิ่นอันนั้นน่ะเนาะ
อืม
ป้าเถอะย่ำ ตอนนี้เพิ่นสงบจังหน่อยเด้อยอยืนบ่อยู่เด้พี่น้อง
เป็นยังไงกลัวแล้วบ่บาดนี้
พอยืน โอ้ยสิมีร้านใดบ่บาดนี่พี่น้องจ๋า บางเราจะมาเป็นระยะระยะเด้อพี่น้องเด้อ
กลัวไหมบาดนี้กลัวไหม
โอ้ย
ย่านบ่บาดนี้
ไปบ่ได้บ่เนาะบักขามก่อนนี้เนาะ
นู่นในนั่น
อ้าเถอะ บ่โดนไปมันยังสินั่นนี่พี่นะพี่ยายมันยังสิคำเด้เพราะมันยังสิแห้งเด้
บ่บ่เดี๋ยวมันก็เงียบ
เดี๋ยวมันก็หยุดเนาะ
อ่า เห็นไหมเนี่ยอย่าควรออกมาก็ต้องดัง เอออย่าดังดังดัง
เอา เอาเอาเอาทายข่อยเอาจับมันสิเด้อกล้องมันยงเจ้าจะเลี้ยวเบิ่งเจ้าก็เห็นข่อยตัวนั้นน่ะเลี้ยวเบิ่งคนน่ะกล้องเห็นบ่คนอยู่พุ่นน่ะ
บ่ อ๋อ
มาอย่างมันต้องคนข่อย
<laughs> ใต้ก้นเจ้านี่บ่
มันตอนมันลมให้แห้งเลยพี่น้องลมแห้งอยู่บนมืออยู่
บ่ บ่โอ้ลมแห้งอีหลีแหละค่ะแต่ว่าคนนั้น ยายอีเราย้านแล้วค่ะ
แล้วเราจับห้าวกันเด้อ
เออ <laughs> บ่ต้องจับให้ยากห้าวยากเลยคนเตี้ย คนเตี้ยบ่ต้องจับอันนี้เลย แกย้านค่ะแกย้านแต่ว่าคน ถ้ามานี่แกย้าน
ได้บ่ล่ะพี่น้อง
ย้านแล้วแกย้านแล้ว
จะมาผมก่อนนะบัดนี้เนาะ
แกกลัวแล้วค่ะแกกลัวแล้ว
มันเป็นเด็กบัดผมด้วยนี่
อ้า
บัดผมอยู่นะก็จะ
อ้า อาเจียมันสีดัง
โอ้ยจะบัด
นี่ขนาดยังไม่สะบัดผมนะคะ
บัดเนี่ย
อ้า
มันน่าจะไม่บัดนี่นะ
แต่ว่าก็สวยจริงๆนะยาย โอเคโอเค โอเค
พ่อเราจะให้ผมบัด
นี่ นี่
เป็นจังไดล่ะ
โอ้ยคน
โอ้ ยป้าตัวพี่น้อง
กลัวหรือยังคะเนี่ย
นั่งเอาเด้อค่ะมันยืนไม่อยู่เลยนะคะเนี่ยเออยืนไม่อยู่เลยค่ะ ยายยืนไม่อยู่เลยค่ะมัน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 เป็น
ตัวเล็กมันเล็กมันลงไป
มันหมุนพี่น้องมันหมุนค่อยสูงไรค่อยยากค่อยล้มค่อยเล็กยืนคน อันผู้จัดการเฮียนแล้วว่านั่งนี่พี่น้องค่อยค่อยย่าน ผู้จัดการเฮียนเราไม่นั่งนะคะแต่ค่อยแต่ค่อยนั่งนะคะเพราะว่าค่อยยืนไม่อยู่นะคะ
คนเนี่ยรถพัดไทย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้จัดการผู้จัดผู้จัดการเหียนเอ้ยคอยนั่งนั่งลงนะแม่มันยืนมาอยู่ลมมันแห้งอะนะโอ้คอยยืนไม่ได้ดีที่ยายมันว่าเล่นเนี่ยนั่งนั่งนั่งเห็นว่าเราถือมีดสปาต้ามาแล้วเห็นว่าคุณนะ
ได้ได้มาหมากหน่อยเลย
มันหลายอยู่ได้ทั้งหุ่นก็หลายหลายเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่
หมากหน่อย
คอยลุกว่าได้คอยย่างคอยล้มนั่นนี่เดี๋ยวนี้ บางผมแล้วเนี่ยเป็นอย่างยายแล้วผมเราสะบัดสะบกคอยว่ากล้าลุกได้หายหายมันล้มหายมันเศร้าจังหวะมันค่อยขึ้นนะนะ โอ้ยสิเมียได้บ่ล่ะยายไปยังไป โอ้ยยังว่าแห้งคำมันแห้งแห้งดิยายนี่ว่า
ใช
เขาก็ต้องไปแต่ใจเสเขาแค่นี้ก็พอเขาไปแต่ตาเส
่
คอยมันลมมีดีดิ
โอ้
เออนางลมที่สิลมห้อย
อ๋อบ่ลงดอก เดี๋ยวสุดท้าย
ยังว่าถ่ายมันไปก็ค่อยขึ้นลุกขึ้นน่ะนะจะถ่ายให้เลย
ยายมีลมเหรอยาย
นี่เลยย้ายลมมันย่างไปพูดว่าประเด็นให้คอยดูกันว่าญาติลมญาติลม จากการป้อมไม่ญาติลมนะคะแต่ค่อยญาติลมค่อยนั่งก่อนหยอดค่ะค่อยนั่งก่อนหยอดอยู่ค่ะป้าเธอผู้จัดการป้อมเราคือกล้าหาญแท้ผู้จัดการป้อม งามงามงามแล้ว ขาเหียนเหียนลมประพัดที่พี่น้องผู้ใดขาเจ้านั่งอะที่พี่น้องย่านลมก่อนทำไว้โอ้ยพี่น้องคนนี้ ป้าเดี๋ยวคอนเทนต์คอนเทนต์เอาย่ายจะพัดมัน ขนาดคนนั่งมันยังลมอยู่นี่จะนั่งได้เป็นยังมันแห้ง โอ้ยเนาะคุณน่ะคนนั้นมันปากเขาขุนนะ โอ้ยพี่น้องมันเลยบอกถามมันจะได้วะนี่น้อง มันจะใส่เขาลมบ่ยาย ผู้จัดการป้อมนั่งแนวโอ้ยข่อยบ่กล้านั่งข่อยนั่ง ข่อยบ่กล้าลุกเลยเด้อพี่น้อง เอาข่อยบ่กล้าลุกที่เด้ข่อยยังข่อยล้ม เอาจะทายจะทายจะทาย จะทายข่อยแม่ข่อย
ไปไทยพวกนี้
เอาเจ้าจะบังหน้ากล้องให้สิเอาเอาจับดีแล้วมันจะล้ม ว้ายพี่ดาวข้างหลังพี่ดาวว้ายกล้องอยู่ข้างหลังพี่ดาว จับดีแล้ว
Slow motion นะ slow motion แล้วค่ะเห็นไหม เป็นยังไง เป็นยังไงล่ะบาดนี้กลัวหรือยังพี่บอกว่าไม่มีลมตอนนี้กลัวแล้วเนาะ ยายอีพีบ่าเอ้ยเนาะ
บอกว่ายายเงินหน่อยจะว่าติดปากไรไปนั่งรถไป
นะ
ไปคุณกาคุณไปกันยังนั่นเอง มันว่าเล่นๆนี่พี่น้องหัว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 เนี่ยสิเมียบ้านในบ่นี่พี่น้อง สาธุมาล้มแห้งล้มนั่นล้มนี่ล้มหักล้มแน่เด้อพี่น้อง คนไหนยาย ยายต้นคนไหนยาย โอ้ยพี่น้องจ๋า ไปเขาขึ้นไปลบต้องทุนไปขึ้นไปลบต้องทุนให้มันเต้าลบก่อนไป
หาลบแล้วหา
เอา หาลบพี่น้องขึ้นก็ได้แล้ว หาลบเลยพี่น้อง
แค่เด้อเขาบอกแล้วว่า
บอกว่าเขาจะว่าไม่มีลมนี่พี่น้อง
คนมาไงเนี่ยแต่ว่าคนคนไม่อยากมาแต่ว่าคนกลัวนะแต่ว่า
จะย่างกับคุณว่าเจ้าพญานี่ดีจะย่างกับคุณว่าเจ้าพญานี่ดี
ผมไม่อยากนี่แล้ว
เอาไปก็ย่างแต่ตอนนั้นคุณน้องคุณนายาย ไปบังไปบังไปบังไป จะมาทั้งคน ไปยังไง บ้านตรงกลางลงนั่นยังไม่รู้ ว่าขนาดไม่เอาขาจ้องกล้องเงินขาทางกล้อง โอ้ยยาย เข้ามา